สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆเด้อครับ มื้อนี้กบอ้วนเลิกจากการทำงานมาเด้อครับ มาฮอดบ้านก็ค่ำนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหมูย่างกินครับ กินกับครอบครัวเด้อครับ วันนี้แล้วกบอ้วนเฮ็ดกินให้เบิ่งนะครับ กินให้เบิ่งครับ หมูย่างนะครับ ย่างหอมๆนะครับ เลยครับ นะครับ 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 ยอดนะครับ หมูเขาซื้อมาตลาดยามปลาบ้านเรานะครับ นะครับ ยอดนะครับ มือซ้ายหัวนะครับ ปัดแจ่วครับ <laughs> ยำไปถือแจ่วบ่เดียวเลยครับ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกสดๆนะครับ ของแซ่บบ้านเรานะครับ สุดยอดแล้วครับ ให้เลยครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าบ้านเรานะครับ ครับ ดีมากเลยครับ ครับ ครับ มาแล้วครับ นะครับ ปลาหมึกนะครับ หมูย่างครับ นะครับ โอ้ หลุดปากครับ นะครับ สนามมาครับ แซ่บแล้วก็ครับ สิเป็นหม้อขวมแล้วครับ มันแซ่บหลาย แซ่บหลายจนหม้อขวมครับ นะครับ โอ้ย มันขี้บ่ครับ ไฟมันแฮงนะครับ ไฟดีครับ นะครับ อร่อยแล้วครับ ครับ จิ้มครับ ครับ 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 สวัสดีครับ